เชื่อไหมคะน้องพบตอนนี้เนี่ยเจ้าหมีขั้วโลกกำลังประสบปัญหาหนักเลยล่ะค่ะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถหาอาหารที่ธารน้ำแข็งได้นะคะจนต้องเข้าไปล่าสัตว์ในป่าค่ะรวมไปจนถึงนกเพนกวินกว่า 20,000 ตัวนะคะต้องตายลงค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะว่าน้ำแข็งที่ขั้วโลกละลายค่ะ
เรียกได้ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงกับสัตว์มากๆเลยนะครับผมอย่างเจ้านกอเมซอนครับขนาดตัวก็เล็กลงแต่ปีกกลับใหญ่ขึ้นครับหรือว่าตัวแมลงนะครับผมที่เป็นแมลงเต่าทองเนี่ยจากเดิมที่ปีกมันจะมีสีดำใช่ไหมครับตอนนี้ก็กลายเป็นว่ามีปีกสีแดงมากขึ้นเรื่อยๆครับผมตรงนี้ก็เกิดจากภาวะโลกร้อนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างเงี้ยน้องพบกับเพื่อนๆต้องสงสัยแน่ๆเลยว่ามันยังมีสัตว์อีกกี่ประเภทเนาะ
อืม
ที่พอเจอ climatechange แบบนี้เข้าไปอะค่ะแล้วพวกเขาจะปรับตัวยังไงให้เข้ากับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้
ครับ
เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมารู้เรื่องนี้กันใน Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ค่ะ
Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้เรื่องราวที่น่าสนใจรอบตัวเทคโนโลยีพลังงานและนวัตกรรม
ชาร์ล ดาร์วินนะคะนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษค่ะได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าสัตว์ที่รู้จักปรับตัวนะคะจะสามารถเอาตัวรอดได้ดีกว่าสัตว์ที่แข็งแกร่งหรือว่าสัตว์ที่ฉลาดที่สุดเสียด้วยค่ะน้องพบเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยมากๆเลยครับผมยิ่งในยุคนี้นะโอ้โฮทั้งภาวะโลกร้อนทั้งภาวะที่อากาศเป็นพิษอย่างเงี้ยครับถ้าไม่ปรับตัวอยู่ไม่รอดแน่ๆเลยครับผมแต่พี่โน้ตครับเมื่อวันก่อนผมไปเจอข่าวข่าวหนึ่งมาแบบน่าสนใจมากๆเลยเขาบอกไว้ว่าสัตว์กำลังมีพฤติกรรมที่ต่างออกไปจากเดิมครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมที่น้องพบพูดมานี่พี่ก็เห็นด้วยนะคะแล้วก็คิดว่ามันเป็นไปได้เลยเพราะว่าขนาดเราที่เป็นมนุษย์เนาะวันหนึ่งเรายังรู้สึกเลยอะว่าวันหนึ่งมันมีหลากหลายอุณหภูมิหลากหลายอากาศเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนเนาะบางครั้งเวลาจะออกจากบ้านทีเนี่ยพกทั้งร่มพกทั้งหมวกเลย
เออ จริงพี่โน้ตเนี่ยผมเห็นด้วยมากๆมากๆเลยครับผมคือบางวันนะแบบตอนกลางวันเนาะโอ้โฮอากาศร้อนเหมือนเราซ้อมตกนรกอะ
อืม <chuckles> ใช่
เออแต่ว่าพอตอนเย็นน่ะอยู่ดีฝนตกเหมือนแบบไปโกรธใครมาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเออแบบอากาศงงไปหมดเลยครับแล้วพออากาศบ้านเราร้อนมากๆเนาะ
ค่ะ เออ ใช่ ค่ะ
ผมอะนึกไปถึงพวกสัตว์ที่อยู่พวกขั้วโลกอย่างหมีขั้วโลกเนี่ยขนปุกปุยขาวๆน่ารักเนาะไม่รู้เขาจะต้องปรับกันขนาดไหนอะครับ
เป็นอย่างที่น้องพบพูดเลยอะค่ะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ดูจะแย่เอามากๆเลยกับพวกหมีขั้วโลก
ครับ
โดยเฉพาะพวกน้องๆหมีขั้วโลกนะคะบริเวณที่อ่าวฮัดสันนะคะทางตอนเหนือของแคนาดาค่ะที่พวกเขานะคะพอเจอภาวะโลกร้อนเนี่ยจากที่แต่ก่อนเขาสามารถล่าพวกแมวน้ำเป็นอาหารได้ใช่ไหมก็กลายเป็นว่าพวกพื้นที่ที่เขาเคยใช้ล่าแมวน้ำอย่างพวกธารน้ำแข็งเนี่ยมันก็ได้ละลายหายไปหมดละจนพวกเขาไม่สามารถที่จะไปจับแมวน้ำได้เขาก็เลยต้องไปล่าสัตว์ในพื้นที่อื่นแทนนะคะอย่างเช่นพวกห่านหรือว่ากวางแทนค่ะ
อืม อืม น่าเห็นใจสัตว์พวกนี้มากๆเลยนะครับผมเพราะว่าคนที่เคยเจอหมีจากที่เย็นๆนะครับแล้วมาอยู่ป่าร้อนๆเนี่ยเพื่อหาอาหารน่ะก็น่าจะช็อกกันน่าดูเลยนะคือเป็นผมผมก็คงช็อกเหมือนกันนะครับผมแล้วเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบการกินไปอีกโอ้โฮน่าจะมีผลต่อร่างกายเขามากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะนักวิจัยที่มาตรวจสอบหมีขั้วโลกพวกนี้นะคะเขาก็เจอว่าหมีขั้วโลกหลายตัวเลยล่ะค่ะมีสภาพร่างกายที่ผอมลงนะคะน้องพบเนื่องมาจากภาวะการอดอาหารค่ะซึ่งถ้ามนุษย์เนี่ยไม่เข้าไปช่วยแก้ไขเรื่องนี้เนี่ยพี่โน้ตว่าหมีขั้วโลกเนี่ยก็อาจจะสูญพันธุ์เอาได้ง่ายๆเลยนะคะ
อื น่าเศร้ามากๆเลยนะครับเรื่องบางเรื่องหมีก็ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแท้ๆเนาะยังต้องมารับเคราะห์รับกรรมในสิ่งที่มนุษย์ทำไปอีกนะครับแล้วพอจะมีทางไหนที่ช่วยแก้ได้ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะการปรับตัวที่พวกหมีขั้วโลกพอจะทำได้ก็พอมีอยู่บ้างค่ะเพื่อนๆกับน้องภพพอจะเดาออกไหมคะว่าเป็นแบบไหนคำตอบที่ถูกก็คือหมีเขาจะมีการให้กำเนิดสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเลยนะคะซึ่งก็คือหมีที่ชื่อว่า Grizzly Bear ค่ะโดยหมี Grizzly Bear เนี่ยนะคะเขาเกิดมาจากการผสม2สายพันธุ์ค่ะก็คือหมี Grizzly ที่อยู่ในเขตร้อนนะคะกับหมีขั้วโลกหรือที่เราเรียกกันว่าหมี polar bear นี่แหละที่เขาสองสายพันธุ์เนี่ยข้ามพื้นที่มาแล้วก็มาพบรักกันแล้วก็กลายเป็นหมีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาค่ะที่ผสมข้อดีของทั้งสองสายพันธุ์เลยนะแล้วก็สามารถที่จะทนทานต่อสภาพอากาศที่มันไม่นิ่งได้มากขึ้นก็ถือเป็นการหาหนทางใหม่ๆในการอยู่รอดของหมีขั้วโลกนั่นเองค่ะ
อื้อฮือเรื่องราวของเจ้าหมีนะครับผมนึกว่าเป็นแบบในหนังในนิยายเนาะแบบมาพบรักกันได้อย่างเงี้ยนะครับผมอ้าวแล้วถ้าเป็นพวกนกเพนกวินล่ะครับเขาปรับตัวกันไงเขาปรับตัวได้ไหมครับ
ตอนนี้เขาก็ยังปรับตัวกันไม่ได้ค่ะอย่างเช่นเมื่อปี 2022 นะคะมีลูกนกเพนกวินกว่า 20,000 ตัวต้องตายลงค่ะน้องภพเพราะว่าน้ำแข็งที่ขั้วโลกเนี่ยมันเกิดการละลายใช่ไหมลูกนกเพนกวินเนี่ยก็ตกลงไปในน้ำแล้วก็จมน้ำตายค่ะ
โอ้โฮแต่ตั้ง20,000ตัวเลยนะครับคือเยอะมากๆเลยผมกลัวว่าอย่างเงี้ยมันจะเสี่ยงสูญพันธุ์นะครับผมถ้าใครนะยังคิดว่าการที่ภาวะโลกร้อนเนี่ยยังมีอยู่เนี่ยครับมันกระทบแค่คนน่ะคิดใหม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยมันกระทบทั้งพืชกับสัตว์แล้วเนาะนอกจากสัตว์ในพื้นที่ขั้วโลกแล้วนะครับอย่างนกในพื้นที่เขตร้อนน่ะเขาก็ต้องปรับตัวเหมือนกันใช่ไหมครับพี่โน้ต
ถูกต้องเลยค่ะน้องภพเพราะว่ามีคนไปค้นพบนะคะว่ามีนกบางสายพันธุ์นะคะในลุ่มแม่น้ำอเมซอนเนี่ยปัจจุบันมีขนาดตัวที่เล็กลงเล็กลงแต่ว่าปีกของเขายาวขึ้นค่ะ
อืมอันนี้พบงงครับ
อา
มันดูไม่เห็นจะสัมพันธ์กับภาวะโลกร้อนเลยอะ
จริงๆแล้วมันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่เลยนะคะเพราะว่าคนที่ศึกษาเรื่องนกอเมซอนเนี่ยเขาพบว่าตั้งแต่ปี
ฮะ
1980 เป็นต้นมาเนี่ยตัวของนกที่นั่นนะคะจะมีขนาดเล็กลงเล็กลงตลอดแต่ปีกของพวกเขาเนี่ยกลับใหญ่ขึ้นมาแทนค่ะแล้วก็ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่าพอลำตัวของนกเล็กลงใช่ไหมคะการถ่ายเทความร้อนตอนที่อากาศมันร้อนมากๆเนี่ยมันจะสามารถทำได้ดีขึ้นค่ะ
โอ้โฮน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเป็นการแก้ปัญหาของนกที่ดีเลยแหละ
แล้วส่วนปีกที่ยาวขึ้นเนี่ยนะคะน้องภพน่าจะเป็นเพราะว่าเวลาที่พวกเขาบินมันก็จะใช้พลังงานน้อยลงหรือพูดง่ายๆก็คือนกอเมซอนน่ะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะซึ่งเมื่อมารวมตัวกับลำตัวที่มันเล็กลงใช่ไหมก็จะทำให้นกพวกนี้มันมีความคล่องตัวขึ้นทำอะไรก็ทำได้ง่ายขึ้นค่ะที่เห็นได้ชัดๆเลยนะคะน้องภพก็คือนกฮูกทาวนี่ค่ะที่อาศัยอยู่ในเขตหนาวเย็นปกติเวลาที่หิมะตกนะคะศัตรูของพวกเขาเนี่ยก็จะมองไม่เห็นเลยล่ะค่ะเพราะว่าเขาสามารถปรับสีขนของเขาเนี่ยให้เข้ากับสีของหิมะที่เป็นสีขาวได้จนขาวโพลนกลมกลืนกันไปนะคะแต่เพราะว่าหิมะเนี่ยมีปริมาณที่ลดลงแล้วพื้นที่ในป่าก็มีสีเขียวหรือว่าสีน้ำตาลเยอะขึ้นน้องภพกับเพื่อนๆพอจะเดาออกไหมคะว่าเขาจะมีการปรับตัวยังไงบ้างเพื่อให้อยู่รอด
นั่นน่ะสิครับผมเพราะว่าขนเขาก็เป็นสีขาวอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะหลายๆคนนะคะก็คิดแบบนั้นแหละค่ะว่าขนเขาเป็นสีขาวแล้วถ้าทุกอย่างมันเปลี่ยนสีไปเขาจะทำยังไงตอนแรกพี่โน้ตก็คิดเหมือนน้องภพนะคะ
อืม
แต่พอไปศึกษาข้อมูลมาแล้วนะคะ ก็พบว่าขนของนกฮูกเทานี่เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้อะค่ะ
โอ
แต่ที่เราเห็นเป็นสีขาวมาตลอดนะ
้
ก็เพราะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันมีแต่สีขาวค่ะ พอสภาพแวดล้อมเปลี่ยน เห็นเป็นต้นไม้ใบไม้ที่มีสีเขียวสีน้ำตาลมากขึ้นใช่ไหมคะ ตัวนกฮูกเนี่ยเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีของปีกตัวเองค่ะ ให้มีสีแบบเดียวกันกับสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ ทำให้นกฮูกเทานี่นะคะ สามารถที่จะรอดพ้นจากการถูกไล่ล่าได้ค่ะ
เปลี่ยนสีได้เหมือนกับพวกกิ้งก่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมที่ปรับตัวได้ตามสภาพแวดล้อมเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะเป็นความสามารถนะคะในการพรางตัวที่ติดตัวพวกเขามาตามธรรมชาติค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ไอ้เรื่องการปรับตัวหรือการพรางตัวอะไรมากนักนะคะน้องภพเพราะว่ามันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มากจนสัตว์เหล่านี้ต้องใช้คุณสมบัติเหล่านั้นที่ติดตัวพวกเขามาเนาะ
อืม
แต่พอปัจจุบันเนี่ยสภาพแวดล้อมมันบังคับให้ต้องเปลี่ยนอะความเก่งด้านการพรางตัวเป็นนินจาของพวกเขาที่ติดตัวมาแต่เกิดเนี่ยนะก็สามารถช่วยให้พวกเขามีชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ
แต่พอคุยกันเรื่องนกเนี่ยครับผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งมันจะมีนกบางสายพันธุ์อะเนาะที่ต้องอพยพหนีหนาวไปอยู่เขตร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตอนเนี้ยเขายังทำกันอยู่ไหมครับ
อืม ค่ะ เขาก็ยังอพยพกันอยู่ค่ะน้องภพแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของช่วงเวลาหรือว่าเป็นในเรื่องของรูปแบบการอพยพค่ะอย่างเช่นพวกนกนางแอ่นอกม่วงกับนกกระจาบทาสีนะคะนกสองสายพันธุ์นี้อาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือปกติเวลาที่นกทั้งสองกลุ่มเนี้นะคะอพยพเนี่ยพวกเขาก็จะทำการเพื่อหลบหนาวถูกไหมคะคือมีการบินข้ามไปเนาะเพื่อเป็นการหลบหนาวแต่ว่าปัจจุบันนี้มันน่าจะเรียกว่าเป็นการอพยพเพื่อหลบร้อนแทนแล้วล่ะค่ะซึ่งก็ถือว่าไม่ดีกับพวกเขามากๆเลยนะคะเพราะมันทำให้เรื่องของการสืบพันธุ์แล้วก็วิถีการใช้ชีวิตของนกเหล่านี้รวนไปหมดเลยล่ะค่ะซึ่งนอกจากเรื่องของนกแล้วนะคะที่พวกเราเนี่ยได้เล่ามาในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆมันก็ยังมีสัตว์เล็กๆอย่างเช่นพวกแมลงค่ะที่เขาก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสีนะซึ่งก็สืบเนื่องมาจากภาวะโลกร้อนด้วยล่ะค่ะ
อืม อืม ครับ อืม อืม ใช่เป็นแมลงเต่าทองเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะน้องภพอย่างแมลงเต่าทองนะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะสำหรับแมลงที่มีการปรับตัวเนาะเพราะว่าถ้าเราทราบกันดีเนี่ยแมลงเต่าทองมันจะมีตรงปีกเนี่ยจะมีทั้งสีดำสีแดงถูกไหม
อืมใช่
โดยสีแดงเนี่ยมันจะมีพอๆกับสีดำแต่ปัจจุบันที่โลกเราร้อนขึ้นถ้าเราลองจับแมลงเต่าทองมาดูเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะคะว่ามันจะมีปริมาณของสีแดงที่ปีกเนี่ยเยอะขึ้นกว่าสีดำแล้วนะก็เป็นเพราะว่าสีแดงสามารถที่จะดูดความร้อนได้น้อยกว่าสีดำค่ะเขาเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเนาะเพื่อให้มีสีแดงเยอะๆจะได้ดูดความร้อนน้อยๆเขาจะได้สามารถทนกับสภาวะอากาศที่มันร้อนมากๆแบบนี้ได้
อืม อืม โอ้โฮน่าทึ่งอีกแล้วนะครับผมแล้วอย่างพวกปลาล่ะครับเขาหาทางออกกันยังไงครับ
ปลาบางสายพันธุ์ค่ะที่อยู่ในน้ำจืดเนี่ยนะน้องภพเขาย้ายไปเติบโตอยู่ในน้ำเค็มได้เลย
อื
ฟังดูแล้วมันน่าทึ่งเนาะว่าแบบเกิดมาอยู่น้ำจืดๆแล้วต้องย้ายไปอยู่ในน้ำเค็มที่ค่อนข้างมีความเค็มสูงแล้วเขาอยู่รอดเหรอ
ม ครับ อืม อืม
รอดค่ะทำไมถึงรอดก็เพราะว่าเขาเนี่ยยอมที่จะไม่อยู่ในน้ำจืดเนื่องจากว่าน้ำจืดเนี่ยมันจะมีการดูดความร้อนมากกว่าน้ำเค็มเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้สัตว์โดยเฉพาะพวกปลาเนี่ยค่ะเขามีการปรับเปลี่ยนวิธีการหรือว่าแหล่งน้ำนะคะที่เขาอยู่อาศัยอย่างเช่นปลาที่ชื่อว่าปลา
อือฮึ
killifish ค่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยปลา killifish นะคะสามารถที่จะอยู่ได้ทั้งน้ำจืดแล้วก็อยู่ได้ทั้งน้ำเค็มเลยล่ะค่ะ
แล้วถ้าเป็นการเปลี่ยนรูปแบบพฤติกรรมเหมือนหมีขั้วโลกล่ะครับผมมีสัตว์ชนิดไหนบ้างต้องทำอีกครับ
ก็มีอย่างเสือชีต้าในป่าแอฟริกาค่ะน้องภพ โดยนักชีววิทยาของมหาวิทยาลัยวอชิงตันนะคะเขาค้นพบว่าเสือชีต้าเนี่ยปกติเขาจะล่าเหยื่อตอนกลางวันถูกไหมแต่ว่าเขาก็เปลี่ยนมาล่าเหยื่อในตอนกลางคืนแทนค่ะเพราะว่าช่วงตอนกลางวันมันอากาศร้อนมากเลยเนาะก็เลยทำให้เสือชีต้าไม่สามารถที่จะออกไปล่าสัตว์ได้แต่ถ้าสมมติว่าเขายังฝืนตัวออกไปล่าสัตว์ในช่วงร้อนๆถูกไหมมันก็ไม่มีเหยื่อตัวไหนอะค่ะที่อยากจะออกมาเจออากาศร้อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะไปล่าสัตว์ในตอนกลางคืนแทนเพื่อที่จะสามารถจับเหยื่อได้ค่ะ
ฟังดูแล้วก็เข้าใจได้อยู่นะครับพี่โน้ตเพราะว่าพออากาศร้อนอะก็คงไม่มีสัตว์ตัวไหนที่อยากจะออกไปจากที่นอนหรอกเนาะแต่แบบเนี้ยนะครับก็น่าจะมีปัญหาตามมาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะมีแน่นอนเลยค่ะน้องภพเพราะว่าพอเขาเปลี่ยนเวลาล่าเหยื่อปุ๊บเนาะมันก็จะไปกระทบหรือว่ามีเรื่องกับพวกสัตว์อื่นๆที่เขาเป็นเจ้าถิ่นในการล่าสัตว์หรือว่าล่าเหยื่อช่วงกลางคืนอยู่แล้วอย่างเช่นพวกเสือดาวหรือว่าพวกสิงโตพวกเนี้ยค่ะพอเจ้าเสือชีต้าเนาะมันได้เข้าไปล่าเหยื่อในช่วงเวลาตอนกลางคืน
อืม
ก็เลยทำให้มีเรื่องทะเลาะถกเถียงหรือว่าแย่งชิงเหยื่อกันกับพวกเสือดาวหรือว่าพวกสิงโตเนาะทำให้คาดการณ์ได้เลยค่ะในอนาคตเนี่ยพี่ว่าเสือชีต้าบางครั้งเขาก็อาจจะต้องพลาดท่าบ้างและถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆเนี่ยอนาคตเนี่ยค่ะเดาได้เลยว่าเสือชีต้าอาจจะสูญพันธุ์ได้ค่ะ
ฟังปัญหาของสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็วิธีการรับมือกับภาวะโลกร้อนของเขาแล้วเนี่ยโอ้โฮเครียดแทนเหมือนกันเนาะเพราะว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยที่สามารถปรับตัวได้อะก็ดีไปก็อยู่รอดเนาะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะน้องภพเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปผลักภาระให้สัตว์เหล่านั้นต้องปรับตัวได้ด้วยตัวเองเนี่ย100%มันก็ดูไม่ดีแน่ๆเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นพวกเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยค่ะซึ่งวิธีการง่ายๆเลยนะก็คือการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกให้น้อยลง
ใช่ถูกเลยครับ ครับ อืม
หรือว่าลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าสาเหตุจากการที่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่โลกร้อนเฉยๆแล้วนะน้องภพแต่เขาเรียกว่าโลกเดือดไปแล้วค่ะแล้วต้นเหตุเนี่ยก็เป็นเพราะมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยแหละค่ะซึ่งหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรนะคะก็ตระหนักถึงปัญหานี้ค่ะต่างก็ตั้งเป้าแล้วก็วางแผนที่จะลดกิจกรรมต่างๆที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ทำลายโลกนะคะอย่างเช่นบริษัทปตทค่ะก็มีเป้าหมายในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า
ครับ อา
Net Zero นะคะภายในปี 2050 ค่ะ
จริงๆไอ้เรื่องพวกเนี้ยผมว่าเราสามารถที่จะเริ่มจากตัวเองได้เนาะเริ่มจากการปลูกต้นไม้ก่อนก็ได้หรือว่าใช้รถ
อาค่ะ
EV นั่งรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการช่วยประหยัดพลังงานลดมลภาวะที่ส่งผลต่อภาวะโลกร้อนและพวกเนี้ยนะครับมันก็เลยจะทำให้สัตว์น้อยใหญ่เนี่ยปรับตัวกันได้มากยิ่งขึ้นครับ
อา อืมเห็นด้วยทุกตรงกับของน้องภพเลยค่ะ
ครับผมแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชื่นชอบรายการของเรานะครับอยากที่จะรู้เรื่องราวสาระดีๆสนุกๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมติดตามตอนต่อไปของ Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ได้นะครับทางช่อง YouTubePTTPLC แล้วก็ Podcast นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ